สวัสดีทุกคนครับผมอยู่ผมเชียร์คุ้งหงจะได้ไหมครับ Lucky Block โอ้อ่านได้เหรอวะ อันแรกอ่านไม่ออกแต่สองอาทิตย์นิดอันแรกอ่านแล้วเหรอวะ
อันแรกอ่านว่า
พลีสโตนพลีสโตน
เพสตันเพสตันแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับอะไรในอ่านสินี่อ่านว่า
เอาไม่ โอ้ยเอ้า
โอ้ยาอะไรล่ะมันอ่านแบบประมาณว่าแบบออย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 อ่ะมัน
โอ้ย
ไม่รู้อ่ะซึ่งมันคืออะไรบอย
มันคือน้ำมัน
รู้ได้ไง
ล่ะมึงบอกกู
เอา <laughs> โอเคถ้าสมมติกูไม่บอกว่ามันคือน้ำมันมึงคิดว่ามันคืออะไร
สายลุง
สายลุงป้ามึงสิมันเหมือนสายลุงตรงไหนเนี่ยโอ้ย
ทั้งไม่บอกก็ไม่รู้เพราะน้ำมันที่เราเห็นคือคือสีเหลืองแต่ถ้ามันถ้าไปโดนน้ำแล้วจะเป็นสีลุง
อันนี้คนวาดเขาเขาวาดเหมือนอยู่เหมือนกันนะคือตอนที่ผมจะมาสู้กับน้ำมันเนี่ยผมนั่งคิดอยู่เว้ยว่าจะสู้กับอะไรทีนี้คิดไปคิดมากูขับรถกูต้องเติมน้ำมันงั้นกูสู้กับน้ำมันดีกว่า
อ๋อน้ำมันน้ำมันน้ำมันรถเหรอนึกว่าน้ำมันทอดไข่อะไรไก่
ประมาณนั้นแหละไม่รู้มันคือน้ำมันอะไรเหมือนกันอ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาแลกกล่องเพซันมันเปิดดีกว่ามาปึ๊บอ่ะวางเลยโอเคมาพร้อมยัง
มา
หนึ่งสองสามปึ๊บหุ้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้บอยกูบอกเลยนะว่าไอ้ Lucky Block Tennis เนี่ยไอ้ที่เสี่ยงโชคอ่ะมันมีไอ้นั่นนะที่เสี่ยงโชคอ่ะไอ้ที่พูรัวๆกูบอกเลยพูแบบมันแบบมันเยอะอะ
อ้า
เอ้าไม่เมื่อกี้ค้างอ่ะ
กูก็ไม่รู้กูตีกูมึงก็นิ่งไป
เอ้า what the fuck
มึงจะกากเหรอมึงกากแน่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคแล้วก็ไปเปิดตามปกติเอ้ยของเราอ้าวโอ้โห dropper เอ้ยยา
โอ้เอา
เฮ้ย
อู้
มาต่อไป โอ้โหแอปเปิลทอยชาร์จโอเคได้อยู่ มา ปึ๊บเฮ้ยโอ้ยนี่มันตีเก่งจังเลยเนี่ยมาต่อไป อันนี้เป็นซุปเห็ด
กูจำได้ว่ากูจำได้ว่าตอนที่กูเปิดได้แต่ของเยอะมึงชอบแกล้งกู
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันของสลับแล้วปุ่มสลับชิบหายละอย่ายิง
ชอบแกล้งกูชอบแกล้งกูตอนกูได้ของเยอะๆชอบแก้ล้งกู
โอ ยยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยใส่ร้ายโอ้ยอะไรนะเฮ้ยมันคือระเบิดไม่ใช่เหรอกระบองเพชรเมื่อกี้ที่มัน
ชอบแกล้งกู
drop ลงมามันโดนตัวมึงไหม
เออ โดนอยู่
เอ้าเราไม่ระเบิดวะกูนึกว่ามันคือระเบิด
อีกทีไหมอีกทีไหมอีกทีไหม
ไม่เอา โอ้ยเอ้ยมึงยิงไอ้ตัวนี้ไปเลยโอ้ยโอ้ยปืนอย่างกากเลยยิงกูยังโหดไปสู้บอสแล้วไม่ได้โอ้ยผิดหวังว่ะ
ก็มันก็มันเป็นแบบปืน debuff ไหมล่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับปืน
โอเค
damage ไหม
งั้นผมอันนี้อ่ะร้อยบวกเทนนิสแล้วกัน
ไอไอไอเทนนิสตัวนี้ไอไม่ใช่เทนนิสไอ
โอ้
อะไรนะ skeleton ตัวนี้มันก็แม่น
lucky potion ฮะอะไรเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล
อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะ
อันนี้หมวกเทนนิสโอเคได้อยู่บินได้ด้วยโอเคอะไรฮะอะไรฮะกูมีหมวกเทนนิสแล้วมึงจะทำอะไรกูเออว้ายใส่กางเกงเพสตันแค่นี้ตายโอ้โหยังกากอ่ะ
เอื้อ
โอ้โหกางเกงเพสตันแค่นี้กันไม่ได้อุ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
What the เฮ้ย ช่วยกูด้วย
ไม่ได้สปาบอยกูใช่ไหมมึงอะ
ช่วยกูด้วย
บาย
เห็นได้ไหม โอ้โหพี่มันน่ากลัวมากเลยอ่ะแต่มองในอีกแง่หนึ่งก็น่ารักดี <laughs> เออ
น่ารักไม่ทักกูหรอก
อันนี้โอเค
ผมสร้างพื้นที่ในการเปิดลักกี้บล็อกแล้ว
บอย บอย ถ้ากูบอกมึงว่าให้มึงเมมปากแล้วก็พูดตัว R
มันคืออะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
ใช่เปล่า <laughs> มาเลยทำให้กูปากกูเลย
มั่วซั่วทุกคนมันมันใส่ร้ายผมผมไม่รู้เรื่องเลย ดูดิเดี๋ยวนี้
โอ๊ย
เดี๋ยวนี้ Mrteekung เขาเริ่มแบบลามปามด้วยคุณดิ
ไม่คือผมไปดูใน TikTok มาเว้ยแล้วเขาบอกว่าลองเมมปากแล้วพูดตัว R ดูสิ
นั่นแหละทุกคนดูดิ Mrteekung หาเปลี่ยนสไตล์การ cast เกมเป็นแบบสองแง่สองงามแล้วทุกคนดูดิ
เอออ้าย ผีโอ้ย อ้าวกูลืมใส่หมวกโอเค แล้วผียังไม่ตายเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ทำไมผีมันอึดจังวะเนี่ย มึงมีวันตายกันหรือเปล่าเนี่ย
ปั๊บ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 
โอ้โหมึงดูข้างล่างสลามเต็มเลยอ่ะกูเคลียร์ให้นะกูก็เริ่มลำใจมาแล้วเหมือนกันโอ้
กูเป็นลำใจ อะไรวะนั่นเมื่อกี้ได้แล้ววะ
อ่ะเดี๋ยวกูสุ่มให้อ่ะข้างล่าง อ้าวได้ทีที
ไม่ตายแต่เมื่อกี้เลยเอ้าแตก
แกงกูตอนเริ่มเกม
เอาจริงกูแกล้งต่อกูยังแกล้งได้เลยเอาปะล่ะ
เจอ เจอปืน Preston กูไป ร้องเลยดิ อ้ายขอมาสลับ
ไอ้ร้องโอ้ยร้องโอ้ยเลยอ่ะอุ้ยเจอคนร้องโอ้ยเลยเหรอแค่นี้ร้องโอ้ยเลยอย่างนั้นน่ะ
เมื่อกี้เราไม่ได้เซโมด้วยมันจะไม่กันไม่น่าเกี่ยวโอเคต่อไปเสี่ยงโชคไม่น่าได้ดาวหรอกมั้ง
โอ้ได้เต็ม
นี่ไง
ได้เต็มเลย
เฮ้ยอันนี้หัวใจ heart eye emoji แอปเปิล
ฮาร์ดอายอย่างนั้นเหรอ
หวานถูกป่าวะ
มั่วอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดแอปเปิลนี่มันดีหรือเปล่าวะเหมือนเราเคยกิน เออเออก็ดีอยู่แหละโอเคมาเดี๋ยวผมจะบวกเลยนะครับแปดกล่องเป็นเอาเป็นกล่องเทนนิสละกันเพราะว่าเทนนิสมัน โอ พี กว่าแต่ Preston มันก็ได้อยู่มาต่อไป้
อู
อะไรเนี่ยโอ้โหกูเอาเพชรไปบวกเพื่อเอาเพชรมาอีกรอบนึงเพื่ออะไรวะ
เพิ่มมาบวกต่ออีกรอบไง
เอออ่าบวกต่ออีกรอบนึงเฮ้ยนี่เป็นเกาะ outdoor เฮ้ยได้อยู่ มันก็
เอาโดเลย
เออมันอ้าวเกาะเดิมมึงเอาอันนี้ indoor เอา
อ้าว
เอา outdoor กับ indoor ต่างกันยังไงวะ
เอาดอคือข้างนอกอินดอร์คือในบ้าน
indoor indoor คือใส่แล้วแบบมันติดไฟอะแต่ outdoor ใส่แล้วไม่เป็นอะไร อันนี้อะไรอะ อันนี้ tennis ball เสื้อ tennis ball โอ้โห กูใส่เสื้อนี้ดีกว่า outdoor โอเค
ไม่ต้อง teleport มานะ
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย ไหน
รู้มึงจะ teleport มาตอนกูได้ของดี
ไหนมาแล้ว ได้อะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยถามว่าบวกแล้วมันก็โอเคไหมมันก็เออกูรู้สึก
ก็มาดิเย่
ไม่ได้แย่อะไรหรอกโคตรแย่เลยชิบหายอย่าไปหาบวก
กูไม่แก้เหรอวะ
โอเคนี้ดีกว่าเทนนิส
อู้เย่
สีส้มดีสุดเทนนิส มา
เฮ้ยทำไมทำไมอยากแค่เทนนิสจังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว spinner มันตีได้แค่สองครั้งใช่หรือเปล่าวะกูไม่แน่ใจโอ้โห
ที่ปั๊มที่ปั๊ม เอ็ก พี ที่
นี่นี่นี่ไม่ต้องเดี๋ยวกูจัดการให้นี่ เรียบร้อยตายยกลัง ไปไง ปืนกูจะพังแล้วเนี่ย
มันมันเกิดเรื่อยๆไม่ใช่เหรอวะ
นี่ไงตายยกลังแล้วพอใจมึงยัง
กูแค่แบบปั๊ม เอ็ก พี เฉย
เสียงโชคเฮ้ยเผื่อได้ดาวดึงมันมาดึงมันมาปึ๊บเอาไม่ได้ดาวได้ทีทีโอ้ยกูอยากได้ดาวที่มันไอ้กูอยากได้ไม่ใช่ดาวสิไอ้พูอะ
มันจำผิดอันแน่ทุกคนมันจำผิดอันแน่เลยมันก็จะแกล้งผมแต่แบบมันก็แกล้งผมไม่ได้หรือว่ามันจำผิดอันนะเออ
firework อะ โอเคผมอยากได้
แน่ๆมารู้สึกว่าผมไม่อยากได้แร่เลยเพราะว่าผมบวกไปผมรู้สึกมันไม่สนุกมันมีถ้า
นี่ปึ๊บได้ดาวไหมโอ้ยไม่ใช่ดาวไม่ได้พูเลยอะ
ดีพีมาดูความดวงกระจอกของตัวเองทำไมวะไม่เข้าใจ
เออแหมทีมึงสุ่มได้ทีนทีอะไรชิบหาย ว่างเปล่า
หนึ่ง
เพสตันไม่ต้องหวังหรอกยังไงก็ไม่มีพุโอ้โหแต่มีไฟแทน
ไอ้ตัวนี้ยิงแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ตีแล้วมันมันปล่อยลูกมันออกมา
เอ้ย อ๋อมันกูก็ว่าทำไมมัน slow มันลาวามาจากไหนเนี่ยอีเพสตันนี่มันก็แบบเกียร์ไม่ต่างจากอีเทนนิสเลยชิบหาย อันนี้อะไรอ่ะอ่ะอ๋อหน้าเพสตันน่าจะเป็นหน้าคนดัง
ไปไปมึงไม่ได้แร่เลย
แร่พวกเพชรบล็อกเพชรอย่างเงี้ยนะ วายวายวายกากอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แรกอันดิเอาถึงแรกของไอ้พวก lucky block สิ
มึงได้ดาบ damage เยอะๆบ้างหรือยัง
damage เยอะสุดกูสิบสามอ่ะ
ดึงวุดว้าวนี่ไงกูบอกแล้วอีกกระบองเพชรระเบิดเนี่ยมันดอกมาแล้วระเบิดเนี่ยโอเคมึงมึง damage สิบสามรู้ไหม damage เยอะสุดของกูเท่าไหร่ ฮะ
เท่าไหร่
พูดใหม่ดิ
เท่าไหร่
<laughs> เจ็ดเอ้ยหก
โอเคกูมาเอามึงเยอะเลยแต่กูบินได้นะ
เฮ้ยกูก็บินได้ตั้งนานแล้วไม่จะอวดอะไรโอ้
ไหนบินดิไหนบินดิบินดิ
ไหน ไหนมานี่หน่อยไหนขอลองมือตีหน่อย เป็นไงเจ็บไหม
อุ้ยหมวกหมวกจะแตกมือแตกอ้า
เอาดีๆเจ็บไหม
ไม่เห็นเจ็บเพราะว่าเกาะทองหมดเลย
กูอยากได้ขวดแก้วที่มัน damage เยอะๆอันนี้ indoor helmet อ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ดาบนั้นมันอยู่ในเทนนิสไม่ใช่เหรอ
อันนี้ อ่า อันไหนมันดีกว่ากันวะ ถ้าแต่ที่ผมเอาจริงนะผมอยากเอากูว่ามันมันต่างที่เอฟเฟกต์โอเคกูคิดก่อนอันไหนมันดี งั้นผมเอาอันนี้ละกันนี่แหละ เพราะมันเท่แค่นั้นแหละหยอกหยอกอันนี้
เป็น
outdoor outdoor กับ indoor กูอยากรู้ว่าจะทำ outdoor กับ indoor เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> กูใส่ outdoor แล้วกันเอฟเฟกต์เยอะกว่า โอ้ยอันนี้โอเคได้อยู่เอาไปปา buff ให้เราผมบอกเลยอีขวดเนี่ยปา buff โคตรโหด
โอ้ในซอมบี้อีกแล้ว
เมื่อไหร่กูจะได้ไอ้ขวดแก้วไอ้ที่มัน damage เป็นล้านเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะเฟรนช์ฟราย โอ้ยเผลอกินไปสองอันโอ้ยกูกูไม่รู้ว่ามันจะกินปุ๊บปั๊บเลยโอ้ย
ได้แต่แรก ห้ามติดนะครับห้ามติดนะครับห้ามติดนะครับ
เครียด
ห้ามติดนะครับพอดีเป็นไฟ
รองเท้าเพชร
เป็นไฟคุณมีกี่อันหรอ
เฟรนช์ฟรายกูเบียนเดียว
ไฟผมมียี่สิบเจ็ดอัน
ใช่เหรอ อันนี้ outdoor
มีแฮมเบอร์เกอร์อันหนึ่งมีน้ำเปล่าอันหนึ่งอีก
อันนี้ อันนี้เป็นแร่โอเค ถ้าเป็นแร่เราก็สบายใจแล้วเพราะว่าเราจะเอาแร่เนี่ยไป craft ดาบกันแล้วก็จะมีคนแถวนี้แพ้แล้วก็ร้องอ่ะไหนดูซิ craft ดาบได้ไหม
ก็ได้ยังเหลือเป็นอีกสิบแปดกล่องเหลือนะอีกสามกล่องอ่ะเหลือเยอะอยู่
อ้าว บอยกูมีอะไรบอก มัน craft อะไรไม่ได้เลย
ขายไม่ได้
โอ้
เดี๋ยวนี้มีคนแถวนี้ร้องว่ะอยากร้องอย่างเลยอยากร้องให้งอแงอยากร้องเวเว
คือกูไม่ได้เปิด Preston เลยกูหวังแต่เทนนิสไอ้ที่ผายคิดเอา
คือแบบคืออยากจะแบบอยากจะอยากจะอยากจะเอาชนะให้ได้เลยว่ะ
อันนี้อะไรอ่ะฮะ อะไรเนี่ยอ๋อลาวา
อยากจะเอาชนะพี่โบได้เลย
นี่ไง คนดังของเราแต่เขาไม่น่าตายเอาตายแล้วนี่ไงโอ้โหตายแล้วไม่ drop ของ ก็ไม่อยากจะบอกนะมาทำไม
มาทำไมล่ะไอ้บ้านนะ
<laughs> โอเคมันฝรั่งมันฝรั่งเอาไปทำเป็นเฟรนช์ฟรายได้ไหมแบบ
พูดครับ
เอาฝรั่งเอามันฝรั่งไปทำเป็นเฟรนช์ฟรายได้ไหมบอยเพราะว่าเฟรนช์ฟรายมันก็ทำมาจากมันฝรั่งเอ้ยมันฝรั่ง <laughs> มันฝรั่ง
เป็นเตอร์เทลอะเย็นไหม
โอ้ยกูขายแล้วมึงทำอะไรเนี่ยกูจะค้างอะไรค้างผีนี่แหละโอเคอันนี้เป็นธนูไม่น่าดี นั่นไงกูว่าแล้ว power หนึ่งมึงเอามาทำไมเนี่ย อันนี้กางเกงลาวา อ่ะได้อยู่ไม่มีกางเกง มาเทนนิสอ่ะได้อยู่อันนี้ ไม่แย่ไม่แย่
มา มา
มามึงใกล้หมดอย่างเนี้ยกูใกล้หมดแล้วนะ
กูเหลือสิบเก้ากล่อง
โอเค รวมรวมสองอันเหรอ
ใช่
กูเหลือสิบเก้าเฮ้ยสงสัยใจตรงกันตอนนี้สิบแปดแล้ว แสดงว่าใจตรงกันนะเนี่ย
มันมึงเหลือมึงเหลืออะไรมึงเหลือเทนนิสด้วยเหรอหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เหลือเทนนิสอีกสี่กล่อง เรายังมีพอเฮ้ย
แต่กู
อันนี้มันดาบ เอ่อ ถามว่ามัน มัน damage สิบเองอะไหนขอลองตีนี้หน่อยว่าแรงไหม แรงไหม แรงไหม
ไม่เข้าก็บอกไม่เข้าเกาะท้องหมดเลย
เออ ไม่เข้าก็ไม่เข้าวะ อันนี้น่าจะคือระเบิด อ่ะ มันคืออะไรวะ super cactus อ่ะ กูตีมึงดิ เอา
เสียบค้างเลย
เอาค้าง เอ้า อ๋อ
เอาธนูกูอะ
มัน มัน มันตีแล้วมัน drop มันนี่เหรอ เอ้าแล้วอันนี้ของใคร
อะไร
เนี่ย เนี่ย เนี่ยของใคร ของมึงเหรอ
เออของกูทิ้งไง
เมื่อกี้กวน อ๋อเหรอ มึงทิ้งเหรอ
ไม่ไม่ใช่นั้นนะท่านั้นที่ตีไม่ใช่แต่กูแบบปลาได้
อ๋อ แล้วมึงทิ้งทำไม
ก็มันขยะ
มึงจะทิ้งกูงงตำเพะอะไรเนี่ย ได้แฮมเบอร์เกอร์มาว่ะบอย บอยลองกินแฮมเบอร์เกอร์หรือยัง หุย ได้อยู่ โอ พี มาก โอเคหมดแล้ว สรุปกูก็ไม่ได้ขวดน้ำที่กูต้องการ เอ้ยไม่ใช่ขวดน้ำขวดแก้ว โอ้ยโอ้ยไอ้บอยของสลับ ของสลับ มึงใส่อะไรอ่ะ
แล้วทักใส่หมดตัวเลยอ่ะ
โอ้ยของสลับแย่แล้ว ตอนสู้งี้กูสลับดิ
ผมอยากได้ดาบไปก่อนสุดท้าย
โอ้ยอะไรเนี่ย
มา
โอ้ยตกใจเฮ้ยระเบิดข้างบน ชิบหาย โอ้ย อ๋อ มันต้องเป็นกระบองเพชรสีแดงไอ้บอย ถึงมันจะระเบิด ถ้าเป็นกระบองเพชรธรรมดามันไม่ระเบิด
มันเป็นจากซี่ดิ
โอเค อันนี้เป็นปืน Preston โอเคได้อยู่ เพราะปืนเก่าเราจะพังแล้วแม่งเอาไปยิงเล่น เรียบร้อยหมดแล้ว กูบอกเลย แม่งดาบ damage เยอะสุดกูสิบสาม โอเคแล้วงั้นเดี๋ยวก็จะขอสู้กับบอสกันเลยดีกว่า อ่าละครับ ตอนนี้ก็เราจะขอใส่เรื่องพร้อมจะสู้กับบอสกันแล้วนะครับ ก็แล้วสู้กันในที่ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองบอสช่วยด้วยเนาะ โอเคมาแล้วแล้วก็มาเริ่มกีบ้าดีกว่า ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าผมมี damage แค่สิบสามใช่ไหม แต่จริงๆผมมี damage infinity ไว้ก็คืออีนี่นั่นเอง spinner แต่ว่า spinner มันตีได้แค่สองครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บไว้ตีใส่คนบางคน
ดูดิดูดิ ดูดูในมือสิดูในมือดิ
อ้าว ทำไม กูก็มีดูในมือสิ ดูในมือสิ อุ้ย
ไม่ดีด้วย
ดูนี่สิ มันก็ถามว่าไอ้นี่มันได้ไหมมันก็ได้อยู่อะโอเค
ไม่ดีไม่เห็นดีเลย
อ่ะเดี๋ยวผมจะเอานี้สู้กับบอส แล้วกูจะบอกว่าเลือดบอสเนี่ยรู้ไหม เลือดบอสเท่าไหร่
เท่าไหร่
สิบล้าน
ด่ามือกูสิบสามตีมาหมื่นหมื่นล้านที
<laughs> โอเคมา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค พร้อมหรือยัง
ไม่พอมาขี้เกียจแค่คิดเครียดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไป ไปกันเลย มา ซึ่งบอสเนี่ยเขาจะปา เอ่อ ไฟ อุ๊ย
ว้าว
อู้ เขาจะปาไฟที่แบบ แบบโดนน้ำมันแล้วก็ระเบิด ซึ่งระเบิดจะใหญ่มาก
โอ้ยที่เขาอยู่ที่เขาอยู่
เออ ได้อยู่ได้อยู่ ไหนกูตีบ้าง โอ้โห นี่มึงดา นี่มึง นี่มึงเลือดสิบล้านจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไอ้บอยของกูสลาม
กูยิงใส่มันนะมึงมาโดนมันเองอะ
มันโดน โอ้ย เอากู อ้าว กดอะไรบินเนี่ย อ้าว
กดกดเสียงบาย
บินไม่ได้ กดชิปบินไม่ได้ ไอ้
เร็วที่
มึงยิงไม่ดูอะไรเลยเนี่ย <laughs> โอ้ย
มึงเข้าไปใกล้มันเองอะ เอ้ยเร็วดูดิ
อ้าว บอย กูจะบอกว่ากูตีบอสไม่เข้าแล้ว
ฮะ
ตั้งแต่มึงยิงกู ขอบคุณ
โอเค
อ่ะ ได้แล้ว โอเค ซึ่งเอาจริงก็อยากให้มันปาแบบน้ำมันแล้วก็แบบมีน้ำมันไหลออกมานะ แต่ว่านั่นแหละ
เมื่อปรับให้มันระเบิดมามันยุ่งยาก
<laughs> อย่างน้อยกูก็ไปปรับรัวแล้วกันล่ะ <laughs> กูเรียนรู้ไง โอเคมาต่อไปเป็นศึกของเรา
อืม
ใครจะแพ้ใครจะชนะกันนะ บอกเลยศึกมันน่ะกูใส่เต็ม ยังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้กิน นี่ แล้วก็นี้ปึ๊บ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 แล้วก็ lucky potion แล้วก็แอปเปิลนี้
ผมไม่รู้ว่าเกาะผมผมไม่รู้เกาะผมจะแตกฉะนั้นแล้วผมจะต้องสู้ชีวิต
แล้วก็ยานี้ โอเค แล้วก็อะไรอีก แล้วก็อ่ะ เอาปืนเอาไว้ยิงไก่เล่นนะครับ เดี๋ยวไก่ร้อง
ก็มาดิ
โอเคแล้วพอมันก็เริ่มไปเลย
ก็มาดิ
ยาย ถ้ามันเดินเข้ามาใกล้กูของกูสลับได้เลยอะไรกูว่าแล้ว
มาดินี้
เอ้ย โอ้ยของกูสลับ
มาดินี้ขอคุณสลับหรอขอสลับหรอไอ้หนุ่มอยากอยากได้อยากโดน spinner โหลมาดีดิขอ spinner หน่อยดิ
เอาทำไมกูระเบิด
ขอ spinner ขอ spinner spinner
กูว่ามันต้องมีสักครั้งที่มันสุ่มได้ spinner
ขอ spinner ขอ spinner หน่อยขอ spinner
เอ้ย อ้าวแตกไปแล้ว ก็คือตีไม่เข้า โอเคเฮ้ยแต่กล่องกูจะแตกไอ้ชิบหาย เย้แล้ว
ฮะมาดิมาดิห้ามห้ามถอยนะหนุ่มไอ้หนุ่มห้ามถอย
กูแล้วมันระเบิดเพราะอะไร มันระเบิดเพราะปืนเอง กูทิ้งปืนไป โอ้ย กูจะทิ้งไงเนี่ยทิ้งไม่ได้ เข้ามา เข้ามาเร็วเข้ามา
มาดิวะโอ้ โปแตกลอยหนุ่ม โอ้
<laughs>
นี่ประเด็นประเด็นคืออะไรไหมชุดผมแบบเหลือตั้งแบบเต็มเกือบเต็มอ่ะ
โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็แพ้กับบอยไปส่วนบอยแล้วก็ชนะนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วสอนผมไปเจอที่หน้านะครับส่วนช่องใช่เป็นเนาะก็อย่าลืมนะว่าแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับบ๊ายบายน้อย
เอาไอ้กูขี้แพ้บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้อยบ๊ายบาย
บาย